วันนี้เราเป็นมดงานนะคะ มันย้ายบ้านใหม่ของเรา นำทีมโดยหัวหน้านะคะ หัวหน้าพาเติมพลังก่อน ดูนะคะ ห้องเรา <laughs> ยังยังไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง เราจะอยู่แบบนี้กันไปก่อนนะคะ เพราะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งไม่รู้จะเข้าที่เข้าทางกันหรือเปล่านะ <laughs> ดูสภาพบ้านใหม่เรา สภาพบ้านใหม่เรา อันนี้เติมพลังก่อน ครึ่งเช้ายังไม่เสร็จเลย โอ้โห แสง ยังไม่เข้าที่นะคะ ของยังเยอะแยะไปหมดเลย บ้านใหม่กว้างแต่ว่า ไม่รู้จะเอา อะไรไว้ยังไงดี ดูสภาพนะคะ
วันนี้วันพระด้วยนะคะ